สวัสดีค่ะ พบกับร้านโหน่งดีเซลนะคะ เสนาอยุธยานะคะ นี่เลยเราจะมาให้ดูสำหรับมังกรเทอร์นาโดนะคะ สวยๆคันนี้เลยส่งตรงมาจากเชียงใหม่นะคะ เปลี่ยนหัวใจดวงใหม่นะคะ ให้เป็นอภินิหารยูโร3เทอร์โบ F55 นี่ต้องบอกแบบนี้เลย เป็นเทอร์โบ F55 นะคะ สวยแน่นอน นะ ไม่พูดอะไรเยอะสำหรับมังกรทอร์นาโดคันนี้นะคะ เพิ่มคลัตช์ BK นะคะ 1 ชุดนะคะ เป็น 12 ก้อนหวี 2 ชั้นนะคะ นิ่มรับ boost ได้เยอะมาก สู้กับ F55 ได้แน่นอนนะคะ ปั๊มซิ่งหัวฉีดซิ่งสเต็ปโหน่งดีเซลนะคะ นี่เลยท่อแอร์ซิ่งสวยๆแบบนี้ ระบบน้ำมันนะคะ ปั๊มติ๊ก regulate ถัง A นะคะ นี่เลยและอินเตอร์สวยๆแบบนี้นะคะ เป็นใครไม่ได้เลยนะคะ นอกจาก TN Inter by ช่างเน่สุพรรณบุรีนะคะ เก็บห้องเครื่องสวยๆนะคะสายไฟเทพๆแป๊บเบรกเทพๆแบบนี้ต้อง ML พันตำลึงเลยนะคะ บริหารงานโดย JN นะคะ นี่เลยเราให้ดูสำหรับ มังกรทอร์นาโดนะคะ สเต็ปโหน่งดีเซลต้องบอกแบบนี้เลยนะคะ นี่ให้ดูเลยนะคะ body รอบนอกนะคะ ให้เห็นเห็นกันไปเลยว่านี่เป็นมังกรนะคะ มาเปลี่ยนรถคันเก่านะคะ เป็นรถคันใหม่กันเถอะนะคะ แรงดีไม่มีทรยศแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรื่องช่วงล่างนะคะ เรื่องช่วงล่างเรื่องแม็กเรื่องยาง เดี๋ยวทางลูกค้าเขาจะต้องไปจัดแจงเองอีกทีนึงนะ เดี๋ยวรอกลับบ้านก่อนเดี๋ยวเขาบอกว่าร้านแถวๆเชียงใหม่เด็ดๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเขาจัดเองนะคะ วันนี้เราจะมาไล่บูชนะคะ ไล่จูนสเต็ปแบบใช้งานให้พี่เขาไปก่อนนะ ตั้งบูชไว้ประมาณสัก 35 ปอนด์40 ปอนด์เหนียวเหนียวแน่นๆหนึบหนึบใช้ได้ดีแน่นอนนะคะ ขับสนุกขับสบายหลังถนน การันตีโดยโหน่งดีเซลนะคะ สวยจริงๆ ไม่พูดเลยมาก เป็นสาย clean clean นะคะ ห้องเครื่องเป็นสีเทาแรมโบนะคะ แบบนี้เลยเงาเงาแบบนี้เลย ใกล้เคียงกับสีตัวรถไม่ตัดกันมาก แต่ความเงามากมายเหลือเกินนะคะสำหรับมังกรทอร์นาโดคันนี้นะคะ ให้ดูกันเลย ให้ดูกันแบบชัดๆเลยนะคะ ใครอยากได้ความสวยความแรงนะคะ ติดต่อร้านโหน่งดีเซลได้เลยนะคะ เสนาอยุธยานะคะ โทร 0982631057 ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากติดตามเพจ Facebook นะคะ ร้านเราหยุดแค่วันอาทิตย์วันเดียว ย้ำอีกครั้ง ร้านหยุดแค่วันอาทิตย์วันเดียวนะคะ วันหยุดนะคะตะเลิกอะไรไม่ค่อยได้หยุดเปิดจันทร์ถึงวันเสาร์8โมงเช้าถึง5โมงเย็นนะคะ คุณภาพดีการันตีทุกคันนะคะ มีเวลาให้เราหน่อย เดี๋ยวเราจะจัดสรรให้แบบเจ๋งๆทุกคันเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์คันนี้ด้วยนะคะ มังกรทอร์นาโด by โหน่งดีเซลนะคะ การันตีความมันรับประกันความสวยแน่นอน สวัสดีค่ะ